ไม่ดัน ว่ายน้ำก็ไม่เป็น เชือก โอ้น้ำท่วมหัว
ทำไงดี
โรงเรียนอะไรโรงเรียนอะไร
มาจากทางเหนือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ น้ำเอารวมเว้ย ทำไมตรงนี้มันห่างจังเลยอ่ะ
ผู้พิชิต
เลขผิดปะเนี่ยทำไมมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ผู้พิชิตบ้านไม้ทารา เหนื่อยไหม
เหนื่อย
<laughs>
สุดเสียวไหม
มีคนบอกให้โดดทำไงดี
เสร็จยัง
วิดีโอ
ควาย
แน่นๆนะจะโดด
พี่ออฟช่วยบายมั้งดิ
เดี๋ยวมันเหวี่ยง
ได้ไหมอ้าวได้แล้ว
เย้
ถูกบังคับให้โดด
ว้าถึงแล้ว
อ้าวถ่ายกดถ่ายยัง
กดเลย
อุ้ยพูดระวังระวังใจเย็นใจเย็นค่อยไปค่อยไป
เอาเท้ามาเหยียบตรงนี้ให้ได้ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เย้ พระปิยะ
ขอหวีดหน่อยเถอะ
ยังไงก็ลงน้ำเหมือนกัน
เอานั่งเชือกตีลังกาลงนั่น
ตักจะโดดแล้ว
เดี๋ยวหัดตีลังกาหลังลงอ่ะ
กระโดดยันขาลง